วัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม เมื่อนี้ก็ได้เดินทางมาฮอด วัดปู่สว่างเนาะพี่น้องเนาะจะมาตามแนวทางของปู่สว่างกัน วันที่ 16 พฤษภาคม 2568งวดที่แล้วเขาตะเลกวิ่งเนาะพี่น้องเลขวิ่งมาบนมาล่างได้อพี่น้องเด้อ สายวิ่งสายแลนบ่ผิดหวังดอก เป็นหวัดเป็นไอบ่สำบายบ่ปู่ ฝนก็ตก ต่อสว่างตกดีเนาะครับเนาะตกคู่มือเนาะ อยู่บ้านผมมันบ่ตก อยู่บ้านบ่ตก สว่างว่ามันตกคู่มือช่วงนี้ แต่ว่าเลขวิ่งเข้าบนเข้าล่างอยู่ที่ปัว เลขวิ่งปูเน้น6กับเข้า6อยู่ แต่ว่าสตวัตแมนอยู่ครับจับคู่บ่เข้า ปูมาเน้น6 5เลย3อยู่หลักร้อยก็ได้เด้ครับ3อยู่หลักร้อยก็ได้ให้กัน
วิ่งมันนั่น ว่า
แต่ว่าเลขวิ่งเข้าตัวเน้นพร้อม3ไปอยู่ร้อยเลขมันเบิ้ล
เบิ่น
เลขมันเบิ้ลครับ
เรียกมันน่าสิมานั่นเลย
ครับ เลขมันเป่ามันเบิ้ลโอ้ปูเฮ็ดไว้ตัวนี้แหม ปูเฮ็ดไว้แล้ว
นั่นเลย
ปูเฮ็ดไว้แล้วอันแล้วแล้วปูก็เฮ็ดเลยบ่ปู
เขียนรถแล้ว
โอ้เพราะว่าผม คันรู้จักว่าเรียกแล้วปูเฮ็ดแล้วผมก็สิมาเลยแล้วต่องวดแล้ว คันว่าปูเฮ็ด เรียกออกแล้วก็เฮ็ด
โอ้ถือโอ้ยยิงบ่หกแท้ๆมันบ่ถือตัว
ครับแม่นอยู่
พอซื้อแต่26แต่นอน67เนาะ
ยิ่งหกกะคัก เอ้า
บ่ออก06วะเนี่ย
โอ้
ว่า มันเหลือตัวเดียวแล้วบ่ออก06อ่ะ60 ตัด
ตัว 06บ่เอาออกมาซ้ำ
ออกจ้อยเออโอ้ยรูดตั้ง4 5ตัว
จะเสียดายเนาะ
ยิงใส่ตั้งหลายตัวยังบ่เข้าให้อยู่หกก็มาอยู่
ครับมาแล้วปูก็เน้นให้6อยู่
วันนี้9กับ2วันนี้
อืม
9กับ2นี่
ครับ
จังว่า
วิ่ง9กับ2ปูมักตัวใดปู9กับ2นี่ งวดวงหนึ่งปูมัก6เด้
มันก็พอกันเว้ย
มักทอๆกันที่ปู
ตามรักกันนั้นมัน กันตามแนวก็บักสองทีแล้ว
โอ้บักสอง โอ้ตรงของผมด้วยสัน ของผมก็ได้สองเด่นสองเลยล่ะ
มันคือตัวนั้นก็ว่าเขาบ่งวดก่อนเขาอยู่เนาะ
เขาแล้วครับ
3กับ6มันมา3กับ6เนาะ
ครับแม่นอยู่ครับ
แต่ว่าหันมันบ่ค่า6006บ่มี
ครับ ก่อนมัน อยู่นี่มันบ่มี แต่ว่าอยู่ข้องนี่มันมีอยู่หั่น ว่า มันมีแต่หกมันเด่นหก งวดมันหนึ่งมันเด่นแต่หก
เป็นแต่หกเนาะ
ครับ
บางงวดแล้วจากเลขบ่เขา
ครับ
โอ้ยซื้อหน้าซื้อมันก็ว่านั่นหรอกว่ามันทำนั่นอยู่
งวดเดียวได้ล่ะปู
งวดแต่มัน
หัวตะลุดงวดมันหนึ่งหันจับคู่น่ะ ก็เข้ามาจังหวัดเข้ามาสองงวดติดแหม หัวตะลุดงวดมันหนึ่งหัน
จับบักสองกับงวดนี้จับเน้น2กับ52
ครับ มาได้จับคู่ได้ปู
52เอาบักสองนี่52
52
52 21
21
20 3ตัว
20
ตอนนี้ละ
ครับ
เนี่ยบักสองที่บักเก้าเนี่ย ห่วย
ลักเก้าวันนี้
ลักเก้านี่มันจะ พุ่นแล้ว มันยังมา97 98พุ่นแล้ว
อืม
97 98พุ่นแล้ว พอได้มาต่ำนิดละเก้านี่งวดนี่
โอ
ถ้ามัน้มาเนี่ย
เก้างวดนี้เก้างวดนี้มากสูง
มี90
โอ้โอ้มี90นะแม่นบ่ปู
มี90ตัวหนึ่งนั่นน่ะก็97 98
ครับมี 90
สามตัว นั่นล่ะ
อืม
สามตัว ผู้อยากซื้อก็เรียกเอาตัวใดตัวหนึ่ง
ครับ แต่ว่าปูเด่นสองนี่ปูมักตัวใดหลายกว่าหมู่นี่
ฮะ
มัก52หรือ21
เขามาขาสองทีแล้ว
เลขติดสองอืม
มาขาสอง
ก็มักงวดวันนึงก็ถือกหลักอยู่มักปูมักหกปูก็เน้น6 5คน บัดบักศูนย์มาพา ศูนย์มันมาพาซะ
มาเก้าเก้าศูนย์ 90ละงวดนี่
ถ้าศูนย์มาสิเป็น90บ่ปู
เออว่าสั้นล่ะ เพราะว่ามัน90นี่ล่ะ
โอ้ถ้าเก้า เลขสองคู่สองหาง
97 98นี่ใช่ไหมตัวรองวะ
ครับ97 98เป็นตัวกันตัวรอง
เท่านั้นล่ะ มีสามตัว
หกคู่หกหางเนาะปูเนาะ เลขปูก็จับคู่ให้แค่สองหลักหนึ่ง บ่ได้หลายคู่
นั่นแหละ อยากซื้อหน่อยก็เจาะเอาตัวเดียว
<laughs> อันสำหรับผู้ทุนหน่อยเห็นบ่ปู
เออผู้ทุนหน่อยก็เจาะเอาตัวมักตัวใดตัวเดียว
แม่นอยู่ครับอันผู้ทุนหน่อยก็เอานี่ละปูนี่
ตัวใดตัวหนึ่งว่าเอาละว่าสั่น โอ้ยมั่นใจเมื่อกี้ว่าสิถือ
โอ้ย
6556คักๆสนุกโอ้ย นั่นเนาะ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้งวดวันที่16พฤษภาคมนี่ ปูให้วิ่ง9กับ2ปูมักที่2มักตัวใดมาตัวนั้นที่ ปูมักตัวใดมาตัวนั้นที่พี่น้องว่าผู้หนึ่ง ก็ยังมา ก็มี52 21 20ถ้าเก้ามากก็คือ97 98 90นะพี่น้องเด้อส่วนตัวปูมักนี่ก็คือ52กับ90สายวิ่งสายแล่นหามพลาดได้อนี่เลขวิ่งปูแม่นอยู่เด้ บ่หลุดจักงวด เอาออกตัวใดเหยียบมึงดู นั่นเอายังไม่ได้คิดเอา เหยียบมึงดูมันจะออกตัวใด เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ มักชอบตัวใดเฮาก็หาลอตเตอรี่กัน
แมวกวนโนด เห็นบ่แมว แมวถอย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 มันถอยมันก่อน เอา
ถ้ามักกระจัดตะขัดกับพันได้พี่น้องตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะพี่น้องเนาะเอา ส่งมานกันทุกผู้ทุกคน กราบขอบพระคุณผู้ครับผม เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม